เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกา ณ ห้องประชุมสานฝันศิษย์เก่าโรงเรียนท่าคันโทวิทยายน ซึ่งเป็นที่ตั้งสำนักงานใหญ่ สมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ นายดาวเรืองสิงหราชนายกสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการบริหารสมาคม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมปรึกษาหารือวางแผน ในการจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษา อำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป ณ หอประชุมโรงเรียนท่าคันโทวิทยาคาร ในการนี้ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารสมาคมได้ร่วมกันกำหนด ประเด็นสาระสำคัญที่จะนำเสนอต่อที่ประชุมใหญ่ตามระเบียบวาระการประชุม โดยมีประเด็นสำคัญที่จะนำเสนอเป็นไปตามข้อบังคับของสมาคม หมวดที่ ห้า การประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาทิ คณะกรรมการแถลงผลงานในรอบปีที่ผ่านมา ว่าการบริหารสมาคม บรรลุวัตถุประสงค์ของข้อบังคับสมาคมทั้งเก้าข้อมากน้อยเพียงใด การแถลงบัญชีรายรับรายจ่ายบัญชีงบดุลของปีที่ผ่านมา นำเสนอโครงการศึกษาดูงาน และงานแสดงมุทิตากิจ สำหรับสมาชิก ผู้ที่จะเกษียณอายุราชการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และการศึกษาดูงานสำหรับสมาชิก สมาคมเพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ การรับฟังความคิดเห็น และข้อเสนอแนะ จากสมาชิกที่เข้าร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปี เกี่ยวกับการบริหารงานของสมาคม และความคิดเห็นอื่นๆที่เป็นประโยชน์ต่อการบริหารงานของสมาคม
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตาม